ครับก็สวัสดีครับ อันนี้คือตลาดนัดทุ่งฝนนะครับ ทุกแลงของวันศุกร์นะครับ ตลาดนัดวันศุกร์ของอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะครับ เราจะพายางไปเบิ่งว่ามันมีหยังเนี่ยก็ตอนนี้เขาก็ใส่หน้ากากอยู่นะครับ ยังบ่วิดโรคปานใดยังบ่วิดโควิดปานใดต้องใส่ทุกคนนะครับ ถึงจะเข้าได้ ก็จะมีด่านตรวจนะครับด่านตรวจเข้าข้างซ้ายนะครับ ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างแอลกอฮอล์นะครับ ก็จะมีเพิ่นก็จะฉีดให้อันนี้ก็จะเป็นส่วนขายกุ้งนะครับ ขายของทะเล รู้สึกว่ามื้อนี้คนหลายอากาศเดือนเดือนช่วงนี้มันหนาวแล้วเด้อครับ มันเริ่มหนาวแล้วสี่โมงกว่าห้าโมงเนี่ยมันจะค่ำแล้วเริ่มอากาศเย็นนะ <coughs> ก็จะมีคนเขามาซื้อนั่นทุกซื้อนี่ทุกอาชีพแล้วครับกับบ่แม่นแต่อำเภอทุ่งฝนนะครับ มาก็ใกล้เคียงเขาเจ้าก็มากัน เขตหนองหานก็มานะครับ แถวบ้านเชียงนะครับ ตลาดตัวนี้มันเป็นอยู่ในตัวอำเภอทุ่งฝนนะครับมื้อนี้ผมก็มาจัดรองเท้าไปคู่หนึงนะครับ ก็สิมีราคาติดป้ายไว้อย่างชัดเจนนะครับ คือการขายของที่ถูกต้องนะครับ ต้องติดป้ายราคาละให้ชัดเจน เป็นตัวเลข <coughs> บ่แม่นว่าบ่ติดเด้บ่ติดนี่ก็เขาห้ามอยู่เด้ <laughs> ต้องติดป้ายเขียนบอกราคานะครับน่าจะเป็นกฎเขาหรือจั่งใดนี่แหละ ทุกหม่องแล้วครับ เขาต้องให้ติดป้ายสิมีของใช้ทุกอย่างแหละครับ ทุกอย่างสิบบาทก็มี แต่ว่าเข้าไปแท้ๆก็ยี่สิบบาทก็มีเด้ยี่สิบบาทก็มีห้าสิบก็มี บางร้านเขาเจ้าก็สิเขียนเป็นชื่อร้านซื่อๆนะจึ๊บจึ๊บมันอะไรอยู่ต่ำเลย <laughs> เด็ก พวกนักเรียนเขาก็มาช้อปปิ้งนะครับยามมื้อแลง เพราะว่าตะครู่ตะหมอแหละครับ ทุกอาชีพ จุดร้านเสื้อผ้าก็โอ้หลาย ว่าแต่มีเงินซื้อปะ ก็ผมก็โดนๆเที่ยได้มาเที่ยหนึ่งนะครับ ก็บ่ได้อยู่ ใกล้ปานใด ผู้สาว บ่ได้ถ่ายอิหยังให้เบิ่ง จริงจังปานใดเนาะครับเพราะว่ามันก็จักสิถ่ายอันใดก่อนของหลายๆก็ได้ ผมก็จะย่างเร็วอยู่นะครับก็ เร็วแหน่ช้าแหน่ล่ะว่า บางเที่ยก็แซงเขาเจ้าไปอยู่ แต่ตลาดนี่ยาวอยู่ ของกินของใช้ก็หลาย จักสิถ่ายอันใดก่อนผู้ไทยก็ได้ ร้านเสื้อผ้าก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงสิเข้าหน้าหนาวนะครับ เสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองมีเบิด ตัวละถูกตัวละแพงมีเบิด ของกินพวก อาหารพื้นบ้านเนาะก็บ่ดอกครับแต่ว่ามันบ่ก็ บ่มีเนี่ยของผิดกฎหมายนะครับเบิ่งแล้ว คือว่าบ่มีสัตว์หวงห้ามนะ ก็สิมีพวกปลาพวกนั่นขายได้ธรรมดานั่นล่ะพวก หนองแล้งเขาเจ้าก็หากันเนาะ เขตแถวทุ่งฝน เสื้อผ้าก็มีแต่ตัวงาม อดใจได้แน่ได้แน่บ่ได้แน่ล่ะ <laughs> ผู้ไปก็ได้ ของกินพวกอาหารสำเร็จรูป ก็มีเนาะครับ ว่าแต่มีเงินซื้อ <laughs> อันนี้ก็เป็นตลาดนัด ตลาดแลงทุ่งฝนนะครับทุกวันศุกร์ อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี ก็จะตั้งอยู่ใจกลางของทุ่งฝนล่ะครับ ผมถ่ายเบิ่งภาพโดยรวมนะครับบ่ได้ย่างไป แวะร้านใดร้านหนึ่งลอตเตอรี่ก็มีครับ ไปมัก
สิบบาทถุงเท้าถุงเท้าคู่ละสิบบาทสิบบาทเลยครับ สิบบาทราคาโรงงานถุงเท้าราคาสิบบาท
ก็เสื้อผ้านี่หลาย เสื้อผ้ามันเป็นของที่บ่เน่าบ่เสียเนาะครับเขาเจ้าจะมักขาย เสื้อผ้าผู้หญิงนี่ครับ ส่วนมากจะเห็นแต่เสื้อผ้าผู้หญิงเพราะว่ามัน ผู้หญิงก็ชอปปิงดีเด้อ ผู้ชายบ่ค่อยซื้อปานใด สำหรับความคิดส่วนตัวผมว่าสำหรับผมว่า เป็นภาพโดยรวมเนาะครับ ภาพโดยรวมก็สิประมาณนี้แหละ กางเกงพื้นนี่ก็งามๆกลับขึ้นมาก็ ต้องสิแว่อยู่ดอกไทยเอานี่ซะกันพวกเคสมือถือพวกร้านมือถือหยังก็มีเบิดล่ะครับ <coughs> อุปกรณ์มือถือ เพิ่นเสื้อผ้า มีทุกเพศทุกวัยเสื้อผ้า ชุดนอนก็มี ชุดนั่งชุดนอนชุด แล่นก็มี ก็จะสังเกตว่าเขาเจ้าสิย่างข้างซ้ายเนาะครับ แต่บางเที่ยผมก็ย่างข้างขวาอยู่ดอก แซงว่า ขึ้นรถนี่แหละ อันนี้ร้าน กระเป๋าพวกของผู้หญิงของเด็กน้อย ของเล่นก็มี สิไล่ตายเนี่ยเนาะครับเพื่อจักคือ เห็นนั่นเห็นนี่ก็ทั้งอยากถ่ายเอาเบิดเด้อเนี่ย เห็นผู้สาวเนี่ยก็ แวะกล่องใส่แหน่จักหน่อย เขาบ่หัวซ่าดอกหวะ ก็จะตลาดก็ใกล้จะเริ่มสุดแล้วนะครับ ผมใช้เวลาตอนนี้แปดนาทีผมผมย่างเร็วอยู่เด้เนี่ย ถือว่าย่างเร็วกว่านั้นอยู่ ถือว่าแซงคนอยู่ แปดนาทีมันก็เริ่มจะใกล้สุดแล้ว พวกปลาสดปลานั่นก็จะก็มาขายนะครับ ของสดไก่สด หมึกแห้ง ปลากระนิ่นก็โลละหกสิบมาตรฐาน เออสังเกตว่าเขาจะเอาเขียนป้ายไปเบิดทุกร้าน ต้องเขียนป้ายนะครับขายของ เขียนป้ายที่ชัดเจน ค่ำไวมันหนาวมันถึงฤดูหนาวแล้ว น้ำข้าวปุ้นก็มี <laughs> ข้าวปุ้นฮ้อนว่าซั่น ไกลมาเมื่อกี้นี่ ไม่ได้คิดพ้อ ก็สิปีนี่ก็สิเป็นตลาดนัดทุ่งฝนนะครับก็เริ่มสุดแล้ว หากผู้ใดอยากมา หยังก็แวะเข้ามาได้นะครับทุกวันศุกร์ ยาวบ่อึดดอกแนวซื้อแนวสอยว่าแต่มีเงิน <laughs> ก็สิสุดแล้วครับส่ำนี้ละ ก็สิได้ย่างกลับแล้วครับผมก็สิไปหาซื้อนั่นซื้อนี่ ก็สิคลิปนี้เอาตลาดนัดทุ่งฝนมาให้เบิ่งเนาะครับ ว่าเป็นจั่งใดเอาครับสวัสดีครับ